สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวัน จันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ เมื่อวานสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติไม่มานะครับมา มาเจาะฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ลุ้นกันต่อเป็นวันที่สองว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษออก สาม สาม แปด ห้า เจ็ด ครับ สาม สาม แปด ห้า เจ็ด วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้ชอบ เก้า ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เก้า ครับ เก้า สาม สาม เก้า เนี่ยอย่างน้อยหน้ามีหน้ามาหนึ่งตัวนะชอบ เก้า ครับชอบ เก้า เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ แล้วแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ด้วยนะครับ ศูนย์เก้า สมมติไหร่ไข่ต้มนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า แปดเก้า สามสี่ แล้วก็เก้าสี่ครับ มัดสามเข้าไปครับ สามหนึ่งเก้า สามสองเก้า สามสามเก้า สามเก้าเก้า สามแปดเก้า สามสามสี่ สามสี่สี่ แล้วก็สามเก้าสี่ครับ สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามาลุ้นผลกันครับ